สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลุงพลไม่รอดศาลสั่งจำคุกหนึ่งเดือนปรับ ห้าพัน บาทยังคงเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตหลายคนติดตามสำหรับเรื่องราวของลุงพลที่ล่าสุดศาลจังหวัดมุกดาหารตัดสินแล้วเกี่ยวกับคดีทำร้ายร่างกายผู้สื่อข่าวโดยเจ้าตัวนั้นถูกจำคุกหนึ่งเดือนปรับ ห้าพัน บาทโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมทางด้านสำนักข่าวอีจันได้รายงานว่าศาลจังหวัดมุกดาหารนัดฟังคำพิพากษาคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยพลวิภาจำเลยในความผิดข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้อื่นหรือโดยใช้กำลังประทุษร้ายจากกรณีเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม หกสิบสี่ ลุงพลเข้าแย่งไมค์สื่ออมรินทร์ทีวีซึ่งผู้สื่อข่าวช่องดังกล่าวพยายามชี้แจงว่าได้เข้ามาทำหน้าที่ตามปกติหลังจากนั้นได้โผล่เข้าใส่ก่อนทุบหลังสองครั้งพร้อมกับผลักไหล่ก่อนจะพยายามบีบคอและกระชากหน้ากากอนามัยออกโดยชั้นพิจารณาจำเลยให้การรับสารภาพศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วจึงพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยเก้าวรรคแรกและมาตราสามร้อยเก้าสิบเอ็ดเป็นการกระทำกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษในความผิดฐานข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดใช้กำลังประทุษร้ายซึ่งเป็นบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบจำคุกสองเดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาทจำเลยรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งจำคุกหนึ่งเดือนและปรับ ห้าพัน บาทพิเคราะห์ผลการชันสูตรบาดแผลผู้เสียหายแล้วไม่ปรากฏอันตรายร้ายแรงและจำเลยรู้แก่โทษโดยนำเงินค่าเสียหายมาวางศาลจึงให้โอกาสแก่จำเลยโดยการรอการลงโทษจำคุกมีกำหนดหนึ่งปีตามประมวลกฎหมายมาตราห้าสิบหกหากจำเลยไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายมาตรา ยี่สิบเก้า มาตรา สามสิบ ส่วนที่โจทก์ขอให้นับโทษจำคุกในคดีนี้ต่อจากโทษคดีอื่นในคดีดังกล่าวยังไม่มีคำพิพากษาจึงยกคำขอในส่วนนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก จาม ดอท news ขอบคุณครับ